ครับสวัสดีครับช่างบ้านบานใจเนาะวันนี้ก็มานี่ครับทำกันน้ำฝนครับใส่สังกะสีแผ่นเรียบเนาะนี่ครับสังกะสีแผ่นเรียบเนาะ กันน้ำฝนเนาะไม่ให้เข้าบ้านครับเดี๋ยวเราก็มา ยิงซิลิโคนครับนี่ครับซิลิโคนเรายิงแล้วครับนี่ครับ ก็ยิงมาเรียบร้อยนะ ด้านนอกนู้นเราก็ยิงเนาะ นี่ครับ ซิลิโคนครับขึ้นโครงเนาะอุปสรรคเยอะครับทั้งเหล็กดัดทั้งตะข่าย ครับนี่ครับตะข่าย แล้วด้านในนี้เราก็ยิงซิลิโคนแล้วเนาะ นั่นครับเนี่ยครับ เราก็ยิงซิลิโคนปิดข้างนอกข้างในเลยครับกันน้ำฝนไม่ให้รั่วซึมเนาะ จะได้ใช้งานได้อีกหลายสิบปีครับนี่ครับข้างบ้านเนาะเนื่องจากเราเข้าไปบ้านเขาไม่ได้ครับ เราก็ทำอยู่ในเขตบ้านเราเนาะป้องกันน้ำครับ นั่นเลยครับ ใส่สังกะสีแผ่นเรียบครับกันน้ำฝนครับ ก็จะทำยุ่งยากนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ขอเราแค่ป้องกันน้ำไหลเข้าบ้านแล้วครับเนาะ ใช่ครับ โอเคครับสวยๆเด้อ ครับสวัสดีครับ นู่นครับป้องกันหมดแล้วครับ ครับสวัสดีครับช่างบ้านบานใจก็มานี่นะครับยิงหลังคาเม็ดทันทีดาดฟ้าครับ คุมหมดเลยเนาะ นั่นเลยครับแดดก็ร้อนแล้วเข้าไหมเดี๋ยวสักครู่ ฟ้าสักครู่นะเดี๋ยวนั่นนะ เอา ครับนี่ครับเข้าไปข้างในแล้วดันโอเค ครับเนื่องจากติดกันศาสตร์นี่เนาะเข้าไปยิงอะไรไม่ได้ครับช่างบ้านบานใจก็เลยนี่นะครับ ทำให้รูมันฟิตกะระยะสัก3 เซนเนาะ ให้มันฟิตแล้วบังคับ ดันเข้าไปครับ มันจะได้รูเวลาลมแรงๆมันจะได้ไม่พัดไม่ตีเนาะนี่ครับยิงหลังคาเมทัลชีต ครับโอ้โหนี่ครับจานดาวเทียมแล้วจะรับดาวเทียมยังไงเนาะ ก็อยู่ที่เจ้าของตึกครับเขายังไม่สั่งเนาะที่จะให้รื้อหรืออะไรครับก็คงความเป็นดาวเทียมไว้ก่อนเนาะ ครับนี่เลยครับช่างบ้านบานใจครับ เข้ามา ยิงหลังคาคุมดาดฟ้าครับนี่ครับน้ำฝนครับ เนื่องจากน้ำฝนโอ้โหลงดาดฟ้าเนาะนี่ครับมันท่วมครับ ท่วมเข้าไปในนี่เลยครับนี่ครับข้ามธรณีประตูเนาะน้ำมันไหลไม่ทันครับนู่นนะครับลงบันไดครับ นี่ครับอันนี้ก็ เมทัลชีทนี่ก็โอ้โห ต้องตัดสั้นนะครับเสียดาย ถ้ายาวๆเลยเราก็สะดวกเนาะ ทีนี้พอตัดสั้นแล้วก็โดน2เท่าครับนี่ครับขนขึ้นมาก็โอ้โหยากครับ เนื่องจากบันไดเนี่ยเนาะ มันแคบครับนี่ครับบันไดอาคารพาณิชย์เนาะ กว้างอยู่ประมาณสัก เมตรหนึ่งครับ นี่ครับ ทะแยงซ้ายทะแยงขวาขึ้นยากครับเนื่องจากมันอยู่ที่ ชั้น5ครึ่งครับมันมีดาดฟ้าด้วยเนาะ นี่ ช่างบ้านบานใจครับ โห ยุ่งยากใจเนาะขึ้นมาทรมานครับ นั่นแหละครับ หลังคาเมทัลชีทครับ มันเป็นอาชีพเนาะก็ อาชีพเราครับต้องแก้ปัญหาได้ นี่ครับ น้ำฝนก็จะลงมานี่เลยครับเต็มนี่เลยครับเนี่ยลานกว้างเนี่ยครับ หนองนะครับเนี่ยระบบท่อน้ำทิ้งเนาะ มันจะมีรังผึ้งเนี่ยท่อ3 นิ้วไหลไม่ทันเนาะ เนี่ยครับไม่มีทางไปครับอันนี้ก็จะไปลงในห้องน้ำเนาะลงไปชั้น3ครับแล้วก็ไปตันไปไปท่วมชั้น3ห้องนอนก็นอนไม่ได้ครับ นั่นเลยครับ ลงดาดฟ้าเลยเนาะ แล้วตกแรงๆครับโอ้โหเอาไม่อยู่กับฝน น้ำครับนี่เลยครับ ช่างมันบ้านบานใจก็มาทำหลังคาไม่ได้ชิดคุมให้ไปเลยครับ จบไปสักทีเดียวเนาะ บาสเคาะกับหลังอีกแล้ว นะและ สนิทแล้วโอเค ครับนี่ครับเมทัลชีทเนาะ ก็คุมดาดฟ้าครับกันน้ำเนาะ โอ้ สวยๆครับนี่ครับ ช่างบ้านบานใจก็ใช้หิน ค้างเนาะเป็นฉากครับ รับน้ำหนักสะพานปลายเสา รับน้ำหนักจันทันรับน้ำหนักแปร นี่ ก็เป็นเหล็กเบาๆเนาะไม่ใช้หนักครับ นี่ครับ นี่ครับก็ใช้ หูช้างฉาก เราไม่ได้ฝังฮุกเฉยๆเนาะมันจะได้สวยงามนั่นครับ นี่ข้างล่างนะครับ เราก็ทำ นี่ก็ช่างบ้านบานใจก็ปิดกันฝนด้านข้างด้วยครับ นี่เนาะยิงซิลิโคนครับเรียบร้อยครับนี่ครับ กันน้ำนะด้านนอก ข้างนอกนู้นช่างบ้านบานใจก็ยิงซิลิโคนด้วยเนาะ เก็บไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นี่เนาะ ไม่ให้มีรูมีอะไรเลยครับสวยๆครับ นั่นเลยครับ เดี๋ยวเราก็มายิงคาเมทัลชีตปิด กันน้ำให้มิดชิดเนาะ ครับนั่นครับ แดดร้อนครับ นี่ครับทีมงานก็กำลังไล่อยู่ครับ เสียงก็ดังลั่นแล้วเนี่ยลั่นตึกครับนี่ครับ เป็นดาดฟ้า นี่ครับ เป็นลักษณะนี้เนาะกันขโมยใครกันขโมยมันครับเหล็กดัดเนี่ยแหลมๆเลยครับ โอ้โห เสียวๆแล้วเนี่ย ครับนั่นเลยครับทีมงานก็ยิงเมทัลชีตไปแล้วครับ ครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็รอส่งเมทัลชีตเนาะ เนื่องจาก ขึ้นก็ต้องประคองไว้ครับคนหนึ่งเนาะ ขึ้นเบิ้ลสองไม่ได้ เราก็ ใช้โครงเหล็กที่ค่อนข้างจะเบาหน่อยเนาะ น้ำหนักตึกมันหลายสิบปีแล้วครับเราก็ต้องประเมินตึกด้วยนะ ให้เบาที่สุดเนาะ น้ำหนักที่เราต่อเติมครับ นานเลยครับ สวยๆเนาะหลังคาเมทัลชีต ครอบคลุมหมดเลยครับ ครับถ้าใครสนใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบ้านๆบานใจด้วยเด้อครับ นะครับ เหลืออีกประมาณสัก3แผ่นนะก็จบแล้วครับ ครับ จะขนขึ้นมาก็ยากเนาะ เนื่องจากที่มันคับแคบครับ สวัสดีครับ